อ่ะทุกคนครับ หยุดแคะขี้มูกก่อนนะครับ ผมยังข้องใจในความเร็วของ F วัน คันนี้อยู่ รถคันใหม่ในอัปเดตนะฮะ มีสองคัน มีคันนี้คันหนึ่งรถนี้เป็นรถบรรทุก ไม่ได้เน้นเร็วอยู่แล้ว บรรทุกของได้นะฮะ ใช้ฝาขวดซื้อ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นรถที่ต้องสุ่ม นี่คือ F วัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนล้อดูนะฮะ มาทำให้เจ้ารถแข่งคันนี้นะครับ กลับมาเป็นรถแข่งที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่ง อ่ะลองขี่ดูก่อน ลองขับดูก่อน ให้เห็นว่ามันประมาณไหน นี่คือเครื่องเดิมๆ เครื่องเดิมๆ นั่งสิ เฮ้ย อือฮึ เสียงเห็นไหมเสียงความเร็ว <laughs> เสียงไปก่อนภาพ เสียงไปนู่นแล้ว ตัวยังอยู่ตรงนี้ อ่ะไม่ต้องสนใจตัวเลข สนใจดูพื้นฮะ ดูดูเสาไฟก็ได้ครับ จากที่เราเคยเล่นมานะครับ ปกติ เอารถหรูคันล่าสุดก็ได้นะฮะ จำได้ไหมรถหรูครั้งที่แล้วเนี่ยอัปเดตล่าสุด เร็วกว่านี้เยอะ แบบเครื่องธรรมดาเลย ไม่ต้องปรับแต่งอะไรทั้งนั้น จำนวนระยะทางมันเหมือนจะไปเร็วแต่ว่า ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันไปช้ามากๆ ช้ามากๆ อืม มันไม่ใช่อะ <laughs> มันมันมันควรจะเร็วกว่านี้ถูกไหม เห็นไหม เสาไฟกว่าจะถึงอีกต้นหนึ่ง เฮ้ย เอาปืนยังอยู่ โอ้ยอย่างนี้ผมไม่ต้องซื้อปืนใหม่ทุกรอบแล้วฮะ เดี๋ยวนะ เพื่อความชัวร์ ซื้อเพิ่มอีกหนึ่ง ขออีกกระบอกหนึ่งถ้าเกิดยังอยู่ทั้งคู่นะฮะ แสดงว่า เราสามารถเก็บปืนไว้ใช้ในรอบต่อไปได้ อันนี้วางได้โอเค เฮ้ยดีมากเลย นี่ F วัน มันต้องล้ออันนี้ <laughs> รถรุ่นแรกๆเนี่ยล้อมีผลต่อความเร็ว รุ่นหลังๆเหมือนจะไม่มีผล แต่มาลองดูก่อน เอาไปเลยครับล้อ เอาไปด้วยไม่ได้นะ เอ้ยเอาไปด้วยได้ไหมเดี๋ยวนะ ลองล้ออันนี้ดู เอาไปได้ไหมล้อน่าจะไม่ได้มั้ง ไม่ได้ไม่ได้ เปลี่ยนจากล้อเดิมเป็นล้อใหญ่ เสียงมาก่อนภาพอีกแล้ว พอเป็นล้อใหญ่ปุ๊บรถเริ่มมีความ ทำไมมันความง่ายจังเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก่อนอื่นเช็คดูก่อน ปืนยังอยู่ไหม ปืนสองกระบอก โอ้ยังอยู่ครับโอ้อันนี้ดีมาก ดีมากๆเลย เก็บไว้ใช้รอบต่อไปได้ ไม่ต้องซื้อใหม่ เอาละเอาใหม่ ล้อใหญ่เหมือนเดิม ใช้ล้อเขาเองแปะ ตรงนี้เหมือนที่เราทำกับรถตู้ รถมันจะไม่คว่ำเพราะว่า มันคว่ำไม่ได้ มันติดล้อ โอเคเอาใหม่ สตาร์ท อืม เสียงดุ ใช้ล้อขนาบข้าง เปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ ขึ้นไปบนถนน อย่าคว่ำนะ ไม่คว่ำไม่คว่ำไม่คว่ำเร็วขึ้นอยู่หน่อยๆ ใช่ไหม รู้สึกเร็วขึ้นหน่อยๆ ตัวเลขขึ้นไปเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เฮ้ย นี่ไงความเร็วมันเพิ่มขึ้น ล้อมีผลคันนี้ แปดสิบแล้ว แปดสิบสอง ล้อมีผล <laughs> รถเริ่มสาย รถเริ่มบอกไม่ไหว เดี๋ยวบ้าน เดี๋ยวโอ้ยดีนะที่พี่คว่ำ เดี๋ยวบ้านค่อยแวะ เดี๋ยวบ้านค่อยแวะ แป๊บหนึ่งขอความเร็วก่อน แต่มันเป็น F วัน มันควรจะแบบวู้หายไปเลยอะ เป็นล้อใหญ่แล้วบังคับยาก แต่ดีที่ไม่คว่ำเพราะว่าเรามีล้อเสริม ซ้ายขวา ไม่ <laughs> ล้อก็ยังติดอยู่ทำไมยังคว่ำได้อีกอะ โอ้ เซ็งเลย ทำไมมันคว่ำง่ายอย่างนี้ หรือว่าลองเปลี่ยนอย่างอื่นดี มีอะไรอย่างอื่นที่แบบแทนล้อได้บ้าง เอาละล้อใหญ่ได้ผลฮะ เพิ่มความเร็วให้ได้ เยอะอยู่ แต่ปัญหาคือเรื่องคว่ำนี่แหละ คว่ำง่ายมากคันนี้ เออ ผมว่า เราลองสั่งของก็ได้นะ เผื่อได้เครื่อง วี แปด ผมลองออเดอร์แล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดไปหาตามบ้านเนี่ย ถึงแม้ว่าเจอเครื่องมันต้องถ่ายน้ำมันด้วยนะฮะ มันวุ่นวาย เครื่อง วี แปด มันดีเซล เอาเครื่องมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยสั่งน้ำมัน สั่งอะไรก่อน เนี่ยนะ เครื่องยนต์ นี่มันอะไรยนต์อะไร <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไร เอ๊ะ ผมสั่งอะไรยนต์นะ ทำไมได้แต่อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ทิชชู่ เออ นี่ไง เครื่อง เครื่องแต่ว่าไม่ใช่ วี แปด เอาใหม่ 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 อ๋อ ถ้าไม่อย่างนั้น เราต้องเอารถคันอื่นไปหาเครื่อง วี แปด เพื่อเอากลับมาที่นี่ เอามาเปลี่ยน รถมันจะยังอยู่ไหม มา รถคันแรกของเรา ตั้งแต่อัปเดตมาคือยังไม่เจอฝนตกเลยนะฮะ รอบที่แล้วคือฝนตกบ่อยมาก ไม่เกินพันเมตรต้องเจออะ ฝนตกพายุมา นี่ไม่มีเลย โบสถ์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 ครับ โบสถ์ครับ เครื่องแวมไพร์ก็ได้มา เครื่องแวมไพร์ก็ไม่แพ้กัน เครื่องแวมไพร์ กับรถตัวแรงตัวนี้ คันนี้ เครื่องแบบเต็มที่เลยฮะ หม้อน้ำ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เดิมๆก่อน อ่า เราอาจจะต้องแปะเยอะๆหน่อยฮะ ป้องกันการตีลังกามันมันจะกันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้มั้ง ตรงนี้ดีไหม โอ้โห เครื่องแวมไพร์ฮะ โอ้โห ล้อหมุนตามครับ <laughs> ล้อหมุนตาม เฮ้ย แต่แต่ไม่แน่ แต่ไม่แน่ อาจจะขับได้ อาจจะขับได้ มันแค่หมุนเฉยๆ อือฮึ หกสิบเอ็ด เมื่อกี้เจ็ดสิบกว่าใช่ไหม ทำความเร็วไปเรื่อยๆ ทำความเร็วไปเรื่อยๆ อืม อืม จะไปกลัว ยับ เอาล่ะผมจะไม่ยอมแพ้ โอ้โบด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 โอเค เจอโบดอีกรอบหนึ่ง อืมดึงดึงออกมา ดึงออกมา ดึงออกมา มันไม่ยอมออกอ่ะ โอ้ยเหนื่อย เป็นเกมที่เล่นแล้วเหนื่อยกับฟิสิกส์ถ้าอย่างนั้นใส่ซ้อนไปเลยได้ไหมดึงไม่ออก อ่ะใส่ซ้อนไปเลยแล้วกัน เบรกมือก็ไม่มีโอ้เสียงเสียงเสียง อือฮึ มันก็เหมือนเดิมไหม ไม่มีล้อมาอันนี้แล้วนะฮะรอบนี้ ล้อซ้ายขวาไม่มีถ่วงแล้ว กลัวจะคว่ำนี่แหละร้านลุงแดนขออนุญาตขับผ่านหลังร้านแล้วกัน หกสิบมันจะถึงสะพานแล้ว โอ้ยอย่ากระโดด <laughs> ทำไมพื้นมันทรายมันเออ เอออ่ะเออเกือบเกือบเกือบ โอ้โห ถ้าล้อเล็กอ่ะผ่านไม่ยาก ล้อใหญ่มันกลัวจะตกล่องนะฮะ อืม โอ้ โอเค อ่าเต็ม speed ไปเลย ห้าสิบห้า หกสิบหกสิบ หกสิบห้า โอ้ โอ้โห ก้อนหินก้อนหิน อืม เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกฮะค้างอยู่ตรงนี้ครับ ได้แค่เจ็ดสิบหก เต็มที่ แม็กซ์สุดแล้วแค่นี้ อืม อืมประคองไว้ประคอง เครื่องร้อนแน่เลย <laughs> ไม่ก็น้ำมันหมด เนี่ยยังไปได้อยู่เลยนะมันเร็วขนาดไหนคิดดูฮะ ความเร็วยังอยู่อ่ะ ความเร็วยังไม่หมดเลยครับ เนี่ยห้าสิบกว่าห้าสิบสาม สตาร์ทใหม่ได้ไหม สตาร์ทใหม่ได้เครื่องหายร้อน หม้อน้ำหม้อน้ำหมดแบบนี้ชัวร์ ถ้าเราขับไม่เร็วสักอย่างหม้อน้ำก็เป็นแค่เรื่องง่ายๆ ที่เราสามารถผ่านไปได้ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ กองโจรนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เช่นกัน การที่เขายิงมาตรงๆนั้นโดนรถเรา สวัสดีพี่สวัสดี สวัสดีครับพี่พี่พี่ยิงอะไรครับเครื่องดับอีกแล้วครับ คราวนี้รถนิ่งเลยเงียบเลย รถนิ่งเงียบเลยไม่มีเสียงเลย ยิงอะไรไป ก็ยังติดอยู่ โอ้ยชิลมาก <laughs> รอดมาได้ถึงหมื่นเมตร โอ้โห คือถ้าเกิดหาหม้อน้ำได้ก็โอเคฮะ เปลี่ยนได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรใช่ไหม แคมป์ เราอุตส่าห์ผ่านมาแล้ว ลองดูหน่อย ไปให้ถึง ไปให้ถึง เรามาถึงนายแล้ว ทำการเปลี่ยนเครื่องโดยด่วน อืม โอเค โห ล้อ ล้อรถไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮ้ย รถ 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 เดี๋ยว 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 นี่ F วัน นะ เฮ้ย พายุพัดได้ยังไงเนี่ย พายุพัดปิวเลยอะ F วัน โอ้ ปวดหัวมาก โอเค อันดับแรก เปลี่ยนเครื่องก่อนฮะ เครื่องมันจะดึงออกไหม ดึง ดึง ดึงออก ดึงออก โอเค แล้วก็ วี แปด ไป <laughs> เครื่องตัวแรงมา ทีนี้เติมอันนี้ก่อน เติมหม้อน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง เบื่อมากเลยรถไม่ทำเบรกมือมาให้ เอ ที วี ก็ทีนึงแล้ว เราเปิดอันนี้แล้วก็ถอดล้อ ไหลไหมครับ เออ ต้องเขย่า เขย่าหน่อย เขย่าหน่อย หมดแล้ว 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 โอเคฮะ เปลี่ยนเป็นดีเซล เปลี่ยนเป็นดีเซล สองแกลลอน โอเค เรียบร้อย มา ได้ลองสักที โอ้ ลำบากมาก <laughs> กว่า กว่าจะมาถึงตรงนี้ กว่าจะได้ทดลอง ขอละ อย่ามีอะไรติดขัดเลย อืม เสียงเหมือนเดิมไหม เครื่อง วี แปด กับ F วัน นะฮะ ดูจากอัตราเร่งครับ อัตราเร่งฮะ ดูฮะ อ่ะ ลองให้ถึงสัก หกสิบเจ็ดสิบ น่าจะพอเห็นว่าเป็นยังไง ห้าสิบ อือฮึ หกสิบ เมื่อกี้ เจ็ดสิบ เท่าไหร่นะ สูงสุด เจ็ดสิบหก ไหม ข้างหน้าก้อนหินระวังระวังระวัง อ่าฮะ เกือบ อืม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เออ รถกระตุก รถกระตุก <laughs> เจ็ดสิบเก้า โอ๊ย อย่าคว่ำ อย่าคว่ำ อย่า ตา แปดสิบกว่า โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ เหนื่อยมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ